สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้เต็นท์รถมือสองบ้านช้างโต จะมาแนะนำรถ Toyota Vios ปี 2001 สำหรับรถคันนี้เครื่องแน่นเกียร์ดีพร้อมขับเลยนะคะ ออกรถง่ายๆใช้เงินดาวน์เพียง 35,000 บาท ผ่อน 5,100 บาท 30 เดือน ทำสัญญาไม่ถึง 30 นาทีก็รับรถได้เลยค่ะ ท่านใดสนใจสามารถโทรได้ที่เบอร์ 061-899-5369 หรือจะเข้ามาดูรถก็ได้นะคะ เต็นท์อยู่ที่ไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมค่ะ เอกสารที่จะใช้ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ใช้แค่สำเนาบัตรประชาชน 2 ใบ แค่นี้ก็เป็นเจ้าของรถได้แล้วค่ะ ฝากกดติดตามช่อง Pink4647 เราจะอัปเดตรถให้ท่านได้ชมเรื่อยๆ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ